กราบสวัสดีครับผม ตอนค่ำๆเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิ 6 โมงแลงแล้วครับผม เลิกงานค่ำๆมาพี่น้องครับ เห็นบรรยากาศคุ้นหูคุ้นตาดี สาเก่าเฮาครับผมพี่น้อง พุ้นละ รอบแรกมาใส่อยู่พุ้นครับ บ่ได้กินพอโต เราได้กินอยู่ต้นมะขามอยู่สาพุ้นครับ คนละสากัน ได้กบสองโตครับผม เขาแงบ ฮะ ก่อนอื่นทักทายกราบสวัสดีครับผม จุกะ นัวแมะแซมไซ พี่น้องปองปายแม่โอบองโปโอน สุผู้สุคน กรุบกรุบคนเนียพองบาดไงเนี่ย มื้อนี้พาพี่น้องออกมาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องครับผม มื้อนั้นได้ไปกบไปกินสองโตแล้ว ติดใจขนาด โอ้ กบกำลังไข่เลยพี่น้องเอ้ย ผัดแซ่บขนาด เอ้า กลับมามื้อนี้พี่น้องครับ กลับมาแก้มือใหม่สำหรับสานี้เด้อพี่น้อง รอบที่แล้วไปใส่อยู่พุ้นบ่ถืก แต่ว่าตอนประวานแหนี่กบมันโดดลงอยู่นี่แหละพี่น้อง ตัวหนึ่งแล้วก็โดดอยู่พุ้นตัวหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นคนละมื้อกันเด้ ผมมาหว่านแหอยู่พุ้นครับ แล้วก็มานั่งเล่นอยู่นี่ เห็นกบมันโดดลงนี่สองโต คนละมื้อกัน ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นกบสองโตหรือว่าเป็นกบตัวเดียวกันครับผมพี่น้อง ผมว่าสิวางจุดนี้แหละนี่ ครับ เหยื่อปลาเข็งน้อยของเฮาคือเก่าครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาอุปกรณ์จักหน่อยก่อนครับผม เหยื่อสิเป็นไอ้นี่ หัวปลาค่อเด้อพี่น้องเด้อครับนี่ หัวปลาค่อที่เฮาเฮ็ดกินแล้ว สับหัวมันไว้แล้วก็มีเกล็ด มีขี้ มีน้ำคาวมันพร้อมครับ ครับ ปลาเข็งสองโตครับ มื้อนี้เอามาสองหลัง ปลาเข็งโตยังไงเลย <laughs> ไปตกเบ็ดมาได้ ส่วนอุปกรณ์ของเฮามื้อนี้ โอ้ แมงวันตอม ส่วนอุปกรณ์ของเฮามื้อนี้พี่น้อง เปลี่ยนจากแงบไฮเทคจักหน่อยครับผม มาเป็นตุ้มเด้อมื้อนี้ เป็นงานตุ้มครับผม สองแบบสองสไตล์พี่น้องเอ้ย ทางนี้สิเป็นสไตล์ของหนุ่มทุ่งกุลาครับผม นี่ ตุ้มตะข่ายพลาสติกพี่น้องครับ อันนี้สิเป็นแบบท้องตลาดทั่วไปครับผมพี่น้อง มีต้นแบบมาก่อนนั่นล่ะ ผมก็ลองเฮ็ดเบิ่ง เอามาใส่เองครับผม พี่ไก่ พี่น้องเฮาก็ถามไถ่เขามาหลายว่าอยากได้แบบนี้ แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดขายเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันมีคนเขาเฮ็ดขายอยู่แล้วครับ ก็ไปค้นหาเบิ่งเอาเด้อ ว่าผู้ใดเฮ็ดขายแน่ครับ สูตรนี้ครับ มันมีคนเฮ็ดขายอยู่แล้ว ผมก็เลยลองฝึกเฮ็ดมาใส่เองซื่อๆดอกครับ นี่บ่ได้เฮ็ดขาย สไตล์ของหนุ่มทุ่งกุลาของผมสิเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ตุ้มตะข่ายครับ มีฝาปิดเปิด ใส่เหยื่อ เอากบออก มีง่าคือกันครับนี่พี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งสถานที่สิวางตุ้มของเฮาจักหน่อยครับผมพี่น้อง คือบ่น้อมื้อนี้เนาะ แปลกใจว่ากบมันคือบ่เข้าซั่นเด้ เห็นกบโดดอยู่ เฮาใส่ผิดทางใส่ผิดหม่องบ่พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง เปลี่ยนทางใหม่บัดนี้ มือก็เจ็บ อู้ ปาดรากไม้ตัวนี้ วิธีการวางตุ้งก็ จับตุ่มมาตั้งครับผมพี่น้อง จับตุ่มมาตั้งทาบครับ ครับ ได้ห้อยตุ่มแล้วเราก็โกยออกครับ โกยอย่าเลิกไหลครับ เบิ่งระดับน้ำภายนอกให้ดีครับพี่น้องตอนโกยครับ อย่าโกยให้ลึกไหลน้ำมันสิ ซึมเข้าตุ่มเลิกโพด น้ำซึมเข้าตุ่มให้มันพอแบบพอดีๆครับ พอท่วมหลังปลาเข็ง หลังปลาหมอนี่ ท่วมหลังน้อยๆให้ปลามันดิ้นได้ครับ วันนี้เอาปลาหมอมาเป็นตัวซอย แหล่งกำเนิดเสียงคือเก่าครับ ตีลาน ตีลานหน้าตุ้มไว้ครับผม แบบนี้ครับ ตุ้มตั้งเบิ้งปั๊บ พอดี พอดี พอดีพี่น้อง นี่พอดีเลย เฮ้ย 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 ผมไปบอกปลาเข็งเฮา ปาดโถ เราเอาน้ำใส่เบิ้งบ่เนี่ย เลิกไปจักหน่อยเด้อผมว่าเนี่ย เอ้า บ่มีหยังดอก ปลาเข็งตัวใหญ่ครับมื้อนี้ คือสิดิ้นได้อยู่ดอกวะ เปรต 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 เอาละ หัวปลาครับ ใส่ลงไป หัวปลาบ่ได้ผ่ามาซ้ำ โอ้ ใส่สักตอนมันนี่ล่ะ รดน้ำเข้าปลาจักหน่อย ใส่เหยื่อแล้วก็ ปิดฝาลงครับพี่น้อง ตุ้มรุ่นนี้หิ้วไปไสก็ได้ครับ คันกบเข้าแล้วครับ บ่มีทางออก กบบ่มีสิทธิ์ออกครับ นอกจากว่าหนุ่มทุ่งกุลาสิอนุญาตให้ออกวันต่อไป แล้วสิออกได้ เอาดินมาปิดข้างไว้พี่น้อง กันตุ่มมันดิ้นครับ ยามกบเข้า ดินมาอัดข้างไว้ บีบตุ่มไว้แบบนี้ครับ บัดนี้สิแต่งลานหน้างาได้บัดนี้ ลานหน้างาแต่งให้เป็นแอ่งก้นกระทะไว้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ แต่งเป็นแอ่งก้นกระทะไว้ เพื่ออีหยังวะติ เพื่อเฮาสิเอาน้ำเข้าปลาไปครับ เทลงใส่ไว้หน้าตุ้มครับ ล่อกบมา แบบนี้ครับพี่น้อง เทน้ำเข้าปลาไว้หน้าตุ้มครับ เดี๋ยวกบมันได้กิน ได้กินมันก็สิมาครับ ได้กินน้ำเข้าปลา ได้ยินเสียงปลาเข็งเนี่ยมันก็สิมา มาบ่เห็นเหยื่อ บ่มีแนวกินมันก็สิมุดเข้ามากินเหยื่อทางในพี้ครับ ใส่เนาะปลาเข็งเนาะ นั่นว่าแล้ว ปลาเข็งหายไปตัวหนึ่งแล้ว ยะ ออกไปได้ย่ำใดหน่อยเนาะ โอ้ ปลาหมอหายแล้วพี่น้องเอ้ย มันโดดรถได้ติปลานี่ นี่ครับพี่น้องปลาหมอ ลูกปลาเข็งเฮา ตัวยังไงเลยบ่มันลูกเลยนี่ พ่อแม่ปลาเข็ง <laughs> ใส่ลงไปครับ อ๋อ โอ้น้ำหน่อยไปจักหน่อยพี่น้อง เติมน้ำให้เขาเนี่ย น้ำบ่คงท่วมปลาเข็งซ้ำ อ๋ออยู่ที่นี่ละเด้อ ทำงานทำงานอย่าอู้ ปลาเข็งหายไปตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ใส่ระบาดนี่ ดินออกกลางทางสิเหรอนี่ได โอเคพี่น้องเรียบร้อยครับหลังแรกของเฮา รุ่นมื้อเช้าเบิ่งครับว่าสิคือบ่ <laughs> ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ 6:30ครับผมพี่น้อง อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆครับผม สวัสดีคือเก่าครับผมโนแมะแซมสายพี่น้องปองปายเมโอบองโอนสุภูสุเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาได้เวลามาเก็บ ตุ่มกบเฮาแล้วครับผม ว่านนั่งหัวเจ้าของสัน แต่ปลาเข็งมา2ตัว พอตะหอดสาหอดหนองปลาเข็งเหลือตัวเดียวจักไป เฮ็ดเฮียทิ่มไปใส่ครับตัวนึง <laughs> โอ้ เงือดสมองไหล ไป ลองเบิ่งเช้านี่ครับ รอบที่แล้วก็ ผิดหวังมารอบนึงแล้วพี่น้อง รอบแรกมันใส่อยู่พูนครับ บ่เข้าครับ บ่ถึกจุดมันหัวจังได ไป รุ่นเบิ่งครับพุ่นอยู่พุ่น ตุ่มเฮามื้อนี้ คือบ่น้อ คือบ่น้อ ว่าสิไปอีกสระหนึ่งล่ะพี่น้อง ปลาเข็งมันหล่นหายก็เลยบ่ไปเลยครับ ไปซ้ำไปสระเก่า ข้างๆ สระเก่าหลังหนึ่งครับ ยังไงล่ะ อุ้ย เฮ้ย เอา เอา พี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว ได้ยินเสียงคนครับ ต่ำแล้ว อุ้ย จักโตล่ะ โอ้ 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 สองละ สอง หน้าที่สองพี่น้องครับ โอ้ โอ้ นั่น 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 โอ้ โอ้โห ปลาหมอสำเร็จครับผม ปลาหมอสำเร็จจักโตล่ะ เฮ้ย เอ้ย ยะ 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 เนี่ย เนี่ย สองโตครับ โอ้ย ว่าโตบ่ใหญ่คือมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เอ้ย ยะ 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 เป็นได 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 สำเร็จ สำเร็จ เดี๋ยวล้างก่อน ตุ้มพวกนี้เวลาล้างให้แกว่งข้างเด้อพี่น้องเด้อ ห้ามเขย่าขึ้นเขย่าลงแบบนี้เด้ ให้แกว่งข้างแบบนี้ครับ หรือว่าหมุนก็ได้ หมุนซ้ายขวา ซ้ายขวา แล้วแกว่งข้างเอาครับ อู้น่ะ อู้น่ะ สองโตครับ กบเฒ่าตัวหนึ่งเมไปเรียกที่พุ่นน่ะ โอ้ น้อยกว่ารอบที่แล้วหลายครับ กบตัวนี้ นี่ครับ กบใหญ่อยู่นี่ครับ อู้น่ะ <laughs> จะ จะ จะอยู่พุ่นน่ะ เอ้า เอ้า เป็นได ปลาเข็งยังอยู่ครับ หัวปลาก็ยังอยู่ ปลาตอนใหญ่ๆ เนี่ยมันกินบ่ได้พี่น้อง ใส่มันล่อเข้าไปซื่อครับ ปลาเข็งก็เอาตัวใหญ่ๆ เลย ล่อมันเข้าไปครับ โอ้ เห็นโดดสองตัวพี่น้องครับ ได้สองตัวอีหลี โอ้ แน่นอน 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 คุ้มค่ามานั่งขุดนั่งโกยอยู่เมื่อวานนี่ครับ พอดี โอ้ นี่ครับ เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ลองเบิ่งซะแล้ว นี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง สวยงาม เตี้ย <laughs> ลองเบิ่ง โอ้ ได้กินสมใจอยากเลยพี่น้อง เสียอย่างเดียวครับ เมื่อวาน เสียหัวเหลืองปลาเข็งนั่นแหละ <laughs> เอาถุงใส่น้ำ แล้วก็ปล่อย จับปลาเข็งใส่มา ขี่มอไซค์มา งวดนี้เหลือปลาเข็งตัวเดียว สิไปสาใหญ่พู้น อยู่ไกลๆ พู้นครับ ซั่นนี่ได้ตื่มอีกเลยครับ ผมว่านี่ได้ผลครับ เหยื่อปลาเข็ง โอ้ย นี่สานี่แหละ ที่เขาใส่รอบที่แล้วครับ ใส่อยู่พู้น ต้นมะขามพู้นครับ เอา มื้อนี้ มื้อวานก็ไปใส่ไว้ข้างๆ หม่องเก่าพู้นล่ะ ปลาเข็งบ่มี ก็เลยบ่ไปมันเลยครับผม พี่น้องใส่ไปสาพี่ครับ สาหน่อยนี่ เบิ่งเป็นจั่งใด คร้านขี่มอไซค์ไปนะ ไอ้ปลาเข็งมันบ่อยู่แล้วก็เลยบ่ต้องไปหัวมันดอกซั่นดอก นี่ครับ เบิ่งกันคักพี่น้องครับ พุ้น <laughs> เข้าแล้วบ่มีสิทธิ์ออกดอกพี่ เบิ่งง่าเนี่ย ง่าสังกะสีปิดครับ ยามเอากบออกก็เปิดฝาแล้วก็จับกบออกได้เลยครับ ตัวงาม แต่บ่ถึงกับกบเฒ่าคือมื้อนั้น มื้อนั้น อู้ เฒ่าคัก ใหญ่กว่ากำปั้นอีก สองโตโคโล โอ้ อันนี้มิดซีรีเลยพี่น้องเอ้ย บ่คือดอกนี่ บ่มีปลาเข็งนี่ <laughs> น้ำใสจริงเลย เฮ้อ นี่จะฮอยปูแล้วมาไต่ พี่เนาะ ฮอยปูครับ บ่คือดอก มีแต่หัวปลาละโคโลอยู่เนี่ย เฮ้ย สาหน่อยๆ แทน ว่ามันสิมีสิดอก ไม่มีเลยครับ เอ้า นี่ฟ้าวเด้อพี่น้อง หลังที่สองครับ บ่เป็นตามีนำละ บ่มีหญ้าเนาะ สามันแปนโพดครับนี่ ฮอยงัวฮอยควายลงจนว่า สามีหญ้าอยู่ข้างๆ สาสิคืออยู่ผมว่านะ อ่ะ ไป ฟ้าวแล้วครับ สำเร็จจนได้ เอาครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เก็บตุ้มเฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เสียดายแต่หลังนี้เด้นี่ อู้ เฮ็ดปลาหมอหาย อดกินซ้ำ มาถืกเอาหลังมีปลาหมอพี่ พี่น้องเอ้ยพี่ครับ เห็นบ่เอานี่เนาะ พี่ครับ กบบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง กบรุ่นๆ ครับ แต่ก็ถือว่าใหญ่ ใหญ่เต็มวัยมันแล้วว่าพี่ เห็นบ่ <laughs> สองตัวครับ ก็ถือว่าเข้าดีเด้อพี่น้องเด้อ เหยื่อปลาหมอเสริมเข้าไปครับ ไปจับให้พี่น้องได้เบิ่งกัน บ่ต้องมุด บ่ต้องมุด ออกมาโซ่ตัวให้เขาเบิ่งแหน่ นี่ครับพี่น้อง น้อยกว่ามื้อนั้นหลายพี่น้องเอ้ย นี่ครับ น้อยอีหลี แต่ก็เต็มวัยมันแล้ววะ แต่มันบ่ถึงกับกบเฒ่าเนาะ <laughs> หลังเดียวสองโตเลย มีปลาเข็งพี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นเหยื่อที่เด็ดก็ว่าได้พี่น้อง ช่วงฤดูนี้หาใส่ตามสาตามหนองพี่น้องเนาะ สากลางทุ่งนาจังซี่ครับ เหยื่อปลาหมอใส่การได้เลยครับผม เดี๋ยว พ่อโดด พ่อโดด นี่ปลาหมอเฮายังอยู่เลยพี่น้อง มันกินบ่ได้ครับ ตัวใหญ่สิครับ ใส่ตัวใหญ่เข้าไปเลย กบมันจังกินบ่ได้ครับ เอาไปใส่งานมื้อหลังอีก เดี๋ยว มัดตุ้มไว้ก่อน ตุ้มสิมีฝาแบบนี้ครับพี่น้อง ตุ้มของหนุ่มทุ่งกุลา ที่ว่ายื่นจดสิทธิบัตรไปนั่นล่ะ ตุ้มรุ่นนี้ล่ะพี่น้อง บ่แม่นรุ่นนี้เด้อ รุ่นนี้บ่เกี่ยวครับ รุ่นนี้ทดสอบฝีมือ เฮ็ดมาใส่เองซื่อๆ ครับรุ่นนี้ รุ่นที่มีตามท้องตลาดทั่วไปครับ ก็นี่ครับปัดฝาไว้แบบนี้ครับ ไปรถแบบนี้ครับ ไปไซก็ได้แบบนี้เพราะว่าง่ามันแข็งครับ ง่ารุ่นนี้มันแข็งพี่น้องมันตึงครับง่ามันตึง ง่ามันหงายออกบ่ได้พี่น้องครับ ไปไซก็ได้แบบนี้ นี่ครับ กิ่งไปไซกับบ่ออกครับตุ่มรุ่นนี้ของหนุ่มทุ่งกุลาครับผม ลักษณะพิเศษเฉพาะตัวของเขา วันทอง โอเคครับไปครบไปเฮ็ดเมนูไปเฮ็ดอาหารกินแล้วได้อยู่ได้กินแล้วได้ป่นได้อ้อมได้ผัดแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านต่อบัดนี้ <laughs> ก่อนลาจากกันเช้าๆมื้อนี้มาแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย เห็นโดด2ตัวก็ได้2ตัวอีหลีพี่น้องอ้าตัวอัศจรรย์ใจแท้พี่น้อง ก็ถือว่าสำเร็จแล้วก็ ดีใจหลาย เห็นโดด2ตัวก็ได้2ตัวนี่ถือว่าตรงเป้าเขาล็อกเลยพี่น้องครับผมโอเคครับ <coughs> สายมื้อนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนฝากผลงานตอนต่อไปของหนุ่มทุ่งกุลานำเด้อฝากเป็นกำลังใจครับผม หรือว่าสิเป็นทางเพจหรือทาง YouTube เพจและ YouTube ก็เป็นชื่อเดียวกันพี่น้องหนุ่มทุ่งกุลาครับผมฝากพี่น้องเขาไปกดติดตามทางเพจให้นำคือกันครับผม กดติดตามครับผมซอยกันดันเพจให้มัน เติบโตไวๆทาง YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามให้นำครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องเช้านี้ครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามาเว้าน่วงหัวมวนกันแต่ว่า บ่ได้ตอบคอมเมนต์หรือว่าตอบช้าก็ขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายที่กดไลค์เป็นกำลังใจมาโดยดีมาโดยตลอดสำหรับผู้ที่กดติดตามผู้ที่เขาไม่ใหม่ๆครับมาทั้งกดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำครับผม ตอนนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนครับไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อนงานกับค่ารถอยู่บ้านพุ่นล่ะเดี๋ยวไปเคลียร์งานเทิงรถดีครับผม พบกันโอกาสหน้า สิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินทางใดก็น่าสิเป็นดักกบครับเพราะว่าช่วงนี้ว่างประมาณ 3-4 มื้อแล้ว แล้วก็สิไปดักกบ ได้ปลาหมอมา 7-8 ตัวแล้วปะอันนี้ก็ เอามาว่าน2ตัวเหลืออีก6ตัวหายไปตัวหนึ่งก็เหลือ7ตัวแล้วบัดนี้ <laughs> เดินสายหาใส่ตำซาตำหนองนะพี่น้องเนาะฝากติดตามตอนต่อไปครับผมตามรุ่นตามเชียร์ตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อว่าสิไปเฮาสิไปสาใด หรือว่าสิมีไม้ดักหนูสิดักหนูให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าครับผม โอเคครับผมพี่น้องสายๆวันนี้ลากลับบ้านก่อนครับผมสวัสดีครับ ไปกลับบ้านเฮาต่อบัดนี้โอ้ คักเลยงานนี่ <laughs> ตัวนี้ที่บ่คือเลยนี่ปลาเข็งหายนี่โอ้ย สงสัยมันสิเอาไอ้ เหงือกมันบืนออกจากถุงเหรอพี่น้อง ใส่ถุงมัดปากมาอย่างดีมาหอนนี่เหลือตัวเดียว